ทุกอย่างต้องมีการพัฒนาฝนไหวไหมถามจริงไหวปะ ถ้ามึงพูดว่าไม่ไหวกูไม่ไหวด้วย กูอยากให้มึงเห็นเมื่อวานตอนกูไปซ้อมเต้นมาก The Boy and the Girl and the Girl ตาลอยเลย มีหมุนตัวด้วยอีดอก
มึงนับ4หรือนับ8
กูนับ2 1 2 3เริ่ม
โถไม่ใช่แต่แดนเซอร์ด้วยเหมือนตามเพื่อนข้างหน้า
มึงยึดติดไง
เข้า beat ไม่ถูกเลยนะนับ1 2 3อ่ะ
โอ้โหมึงแม่งยึดติดไงไอ้เฮีย
5 6 7และ8ไป1 2 3และ 4 5 6และ7และ8
เอ้ย 1 2 3ไป เหมือนกัน
มึงเขาไม่แต่นับ4กับนับ8
อ่ะยังไงวันนี้เรื่องราวของเรา
ยังไงสิยังไงสิ
แขกรับเชิญของเรา
สูงยาวเข่าดี
ต้องแซบนะต้องแซบนะเพราะกูตื่นเช้าขนาดนี้ก็ต้องแซบ
ตำแหน่งอยู่ในเวที MUT เดียวกับอาแมนดา
MUT คือ Miss
Universe Thailand แต่นี่คือ MUT เรียกว่าเป็นเวทีที่ดังมากนะ
Universe นี่คือ
คนรอดูทุกปี
ไม่ใช่ University ใช่ไหมไม่ใช่แบบเด็กเด็กมหาลัยประกวด
ไม่ใช่ Universe แบบ around the world
ติด1
around
ใน 10
อ๋อเหรอ
เออ
จำไม่ได้แล้วว่าวันนั้นอะ
ตอบคำถามยังตอบคำถามยังตอบคำถามยัง
ตอบ
ตอบแล้ว
ถ้า1 ใน
แล้ว
10ต้องตอบใช่ป่ะ
แต่เดี๋ยวต้องถามเขาเพราะว่าตอบคำถามของเขามันจะเป็น3 วิ
สวัสดีค่ะหนูชื่อ
อ๋อสมมติใช่มีแบบให้คำว่า
เอออ่ะตอบมา
สวัสดีครับผมชื่อแบรนตันครับคือใหญ่ว่าหมดเวลาแล้วเหรอ
หมดเวลาแค่นี้มันยากนะเอาคำนี้ตอบให้อยู่ภายใน
3วิ
Keyword
กูจำ keyword จำไม่ได้ว่า30วิหรือเปล่าจำไม่ได้ใช่ไหม 30 วิพอหมดปุ๊บไฟตัดปุ๊บมึงต้องจบประโยคให้ได้อะมึงต้องลงให้ได้อะมึงจะพูดยังไงให้แบบคนเข้าใจยากนะเว้ยต้องมีกึ๋นต้องมีตับ
ใช่ใช่ 30 วิ
งั้นฝากสั่งแซ่จิ
เอาเขามาอยากรู้เหมือนกันว่านางงามเนี่ยเขาจะโดนอะไรบ้างมาคุยกัน
เชิญค่ะ
MUT 96 ดรีม ชนาการสุขสถิต
MUT 69 โอ๊ตปราโมทว่า
บ้า ได้ค่ะ
สูงมาก
มึงยืนขึ้นมายืน
นี่คือทรงนางงามเลยนะวิธีการพูดจา
โทนหน้าเนาะ
หน้าผมการมือไม้หุ่นโอ้โหนี่คือ format นางงามเลยนะ
อายุเท่าไหร่คะลูก
ปีนี้จะ28ค่ะ
28 น้องดรีมแล้วหนูพื้นเพเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
28 หมด
เป็นคนกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเลย
ใช่
มันมาการเดินสายนางงามได้ยังไง
จริงๆดิมเป็นนางแบบมาก่อนค่ะแล้วก็พี่ทิโมก็แบบมาลองดูสัก
โอ้
เพราะหุ่นได้
ทีเราแบบน่าจะทรงนี้
เขาจะมีทีมแบบจิ้มเลยใช่ไหมว่าคนนี้มันน่าจะเป็นนางงามได้ใช่ไหม
ใช่ใช่อย่างในโมดิมก็มีหลายคนแต่ว่าก็จะไม่ใช่ทุกคนที่เราจะส่งไปนางงามนะดิมพอได้อยู่
อ่า ฮะเขาเลือกจากอะไรคะส่วนใหญ่
หนูสวยหนูสวย
จบ โอเคนะ
อันนี้พี่ก็ไม่กล้าเถียง
หนึ่งคือยิ้มต้องสวยตลอดเวลา
พูดแล้วดูฉลาดไหมดู smart
ดู smart แล้วก็โทนหน้าแต่งง่ายคือเหมือนมันพาไป look ไหนก็ได้มันจะเฉี่ยวก็ได้มันจะแบ๊วก็ได้มันจะอะไรก็ได้เดิน look หน้าด้วย
แล้วจะอย่างโทนหน้าเราตอนแต่งนี่มันแต่งยากไหม
ตอนหมอทำเหรอ
ตอนหมอทำ
ตอนหมอทำหมอบอก
หมอยืนเถียงกันไหม
ยืนเถียงแต่ว่าตอนนั้นกูไม่รู้เรื่องแล้วโดนยาสลบ
อ๋อโอเคโอเค อ๋อจะตามเลย
ใช่ใช่แล้วกว่าจะปลุกตื่นปลุกยากเลยนะ
เออ
นึกว่าตายห่าไปแล้วด้วย
แล้วตอนปลุกหมอไม่ได้ปลุกธรรมดานะหมอลากลงมา
ปลุกยังไง
ลากมาเหมือนพื้น
ไม่โดน keyword อะไร
ตอนเข้ารอบแรกโดนเรื่องเอดส์ค่ะ ตอนนั้นจะแบบไม่ค่อยดีตอบไม่ดีเพราะว่าตื่นเต้น
หนูได้บอกว่าโหเอดยากมากค่ะเพราะหนูถือแจ็คอยู่ถือ10 อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ็ดโพดำไอ้สัตว์
พอจั่วมา ให้10 วินาทีเรื่องเอดค่ะวันนั้นผมยอมรับนะครับผมถือ7 8 9ในใจผมคิดว่าถ้าผมจั่ว10ผมจะน็อกแน่ๆแต่ผมได้ไปจั่วเอดมาพอจั่วเอดมาทำไงล่ะครับ
อยากให้มีแบบนี้สักคน
ไพ่ที่ผมถืออยู่กลายเป็น7หน้า
อืม
8หน้าไปเลยเพราะรวมหน้าผมเข้าไปด้วย
เออ เออ
เดี๋ยวก่อนนะการที่จะเป็นนางงามได้เนี่ยคือพี่อยากรู้ว่าเขาต้องแบบเตรียมตัวยังไงนานไหมคะกว่าจะแบบคนที่พร้อมและที่จะประกวด
เออ
เรียกว่าถ้าเตรียมให้พร้อมเลยจริงๆหนึ่งประมาณปีหนึ่ง
ซ้อมอะไรนักหนาปีนึง
เดิน
เดิน
โอ้ถ้าเดินเดียวปีนึงนี่
ใช่
สุไหงโกลกเชียงใหม่เลยนะ
แต่นางงามทุกคนต้องรู้ว่าอะไรคือข้อบกพร่องของเราถูกป่ะ
ใช่ของตัวเอง บางคนก็จะแบบ performance ไม่ดี บางคนความรู้ไม่ดีภาษาไม่ดี คือต้องไปแบบฝึก
มันต้องมีอยู่ไหมเดี๋ยวนี้ความสามารถพิเศษแบบต้องฝึกต้องอะไร
มี ก็ดีค่ะ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรดีว่าแบบมั่นใจอยากทำใจรักก็พอแล้วใช่
คือสมัยก่อนมันต้องมีความสามารถพิเศษถือว่าคนไปเรียนรำมา
ใช่
ใช่ค่ะ
ร้องเพลงได้
ร้องเพลงอะไรอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้งานมันไม่ได้มีแบบนั้นแล้วถูกป่ะ
ใช่มันแล้วแต่เวทีบางเวทีเขาก็จะแบบว่าต้องการ
ไม่ต้อง
อ๋อต้องก
บางคนก็ไม่ต้องการแต่คนนี้
อ๋อ
าร
ก็คือแบบเป็นกีฬาเอาอะไรเงี้ย
ถ้าเวทีแบบจังหวัดอะต้องการแต่ถ้าเวทีใหญ่นี่ไม่น่าจะแล้วน่าจะเป็นโชว์แบบเดินมากกว่าสวดทรงยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไร
ไอ้ที่เขาบอกว่าเดินทิ้งสะโพกเนี่ยมันเดินไงเนี่ยบอกพี่หน่อย
ทิ้งยังไง
ใช่มันเดิน
ถ้าตามความที่เข้าใจของมึงทิ้งสะโพกทิ้งยังไง
ไม่ถ้าไปกูเดินกูอะ
เอออ่ะแล้วถ้าเดินทิ้งสะโพกเป็นไง
อืม
ไม่สิมันต้องอย่างนี้หรือเปล่าวะที่เคยเห็นนางงามเขาอะหนึ่งแอนสอง
ไงวะ ไม่ได้หรอกรางวัลเนี่ยไม่ได้หรอกรางวัลเนี่ย
อ๋อส่วนหน้าเราพูดอย่างนี้เลยเหรอ
หมุนใส่กล้องนี้
เวทีนี้ของกูอีดอกเวทีนี้ของกูอีดอก พูดถึงความรักบ้างอ่ะเมื่อกี้คุยเรื่องชีวิตสัพเพเหระแล้วมีแฟนมาแล้วกี่คนคะสวยขนาดนี้
มีแฟนมาสี่คนค่ะ
ว้าวรักแรกเริ่มตอนอายุอะไรคะ
สี่คน
มัธยมได้อะมัธยมมต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นเรียนสหหรือว่าเรียนหญิงล้วน
ลง ลงเรียนสหค่ะ
อ่าฮะ
ใช่เป็นนักกีฬาเหมือนกันแล้วแบบ
อ๋อหนูเป็นนักกีฬาด้วยหนูนักกีฬาอะไรคะ
ใช่เป็นนักกีฬา
บาสปะ
นี่เป็นบาสใช
น่าว่าแล้ว
่
เล่นเป็นแป้นเหรอคะหรือว่า
ไอ้เหี้ย
เป็นเซนเตอร์ค่ะ
อ๋อเป็นเซนเตอร์
ใช่พ่อสูงใช่ใช่ใช่
อ๋อเชอปางแอบมองเธออยู่
ไม่ใช่เซนเตอร์มันอยู่ตรงกลางวิ่งไปไหนก็ได้ทำอะไร
อ๋อ
ใช่
ก็ได้
เฮียตื่นเช้าหัวแล่นว่ะ ไม่ได้ คบนานไหมคะ
สองคนแรกไม่ค่อยนานหรอกคนละปีสองปีอะไรเงี้ย
แต่เป็นผู้ชายหมดใช่ไหมคะ
ผู้ชายหมดเลยค่ะ
เฮ้ยก็ถือว่านานนะแต่สองคนแรกก็ไม่ได้มีอะไรก็
ผู้ชายหมดอ๋อ
ไม่ได้
คบก็ puppy love ธรรมดาคบแล้วก็เลิกตามธรรมชาติไปด้วยกันไม่ได้อ่ะพอมาคนที่สาม
ใช่ธรรมดา ใช่ค่ะ ใช่ หนูก็คือสุดเก๋เพราะเรามั่นใจว่าเราสวย
สุดเก๋
เราคือ
มึงบอกไปเลยว่ามึงไปแย่งเขา
หนูไปแย่งเข้ามาใช่
เหรอ เดี๋ยวก่อนแย่งนี่คือแย่งยังไงคะ
เขาคุยสองคนพร้อมกันแต่หนูว่าคุยก่อนใช่เขาคือหนูแล้วก็มีคนนึงใช่ไหมหนูคุยก่อนหนูมั่นใจแต่เขาไปเลือกคนนู้นนะเขาไม่เลือกดรีมอะไรเงี้ย
เราด้วยเหรอ
มันก็เลยแบบริษยา
มันยอมไม่ได้
ไม่
มันยังไม่
เพราะกูมา
ได้
ได้มันไม่ได้
ก่อนนะกูมาก่อน
เพลงปันธนพรต้องขึ้น
กี่เผานั้นมีความลับ
โอ๊ ย คนละเพลง ก็มีแค่สองคนกับสองทาง มันต้องอย่างนี้หรือแบบกี่เผาเฮียอะไรนั่นมันพี่คิม
ทำไมวะตีมเหรอ พี่คิมไงหรือตีมเหรอ เอาเหรอแล้วพอรู้ว่าเขาไปเลือกคนนั้นมันยอมไม่ได้
เพราะว่าเขาเป็นดีเจสาวสุดสวยดรีมเรียนด้วยกันที่คณะกลางวันเขาอยู่กับเราไงกลางคืนเขาก็อยู่กับดีเจ
อ่า อ๋อ
มันเลยเหมือนแบบจริง
ใช้ชีวิตคนละ part กัน
คนละใช่คนละ part กันจริงๆมันก็เลยแบบคบกันไปได้เรื่อยๆเราก็เป็นอยู่ในฐานะเพื่อนเราแบบเราจะเป็นคนดีเราจะไม่ไปไหนเราจะรออะไรอย่างเงี้ยเราแบบเราเชื่อมั่นในความรักของเรา
เออ เออ
จนเกมจนแบบ
จับได้ว่าเราอยู่กับเขาตอนกลางวันอะไรอย่างนั้น
ใช่
ไม่เขาขึ้นคอนโดมาด่า
หนูว่าอยู่ของหนูมันเป็นความบังเอิญที่เขาว่าเจอกันอยู่ด้วยกันพอดี
อ่า อยู่หอเดียวกัน
ใช่
อ๋อ
ผู้ชายมาอยู่ห้องเรา
ใช่คือแบบมานั่งติวหนังสือกันที่ห้องก็คือมีเพื่อนอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่เขาไปหาแฟนเขาแล้วเขาไม่เจออยู่ที่ห้องแล้วเขาก็เลยเดิน
ใช่ใช่เขาไม่เจอ
เออแล้วเขารู้ห้องหนูได้
ไปที่ห้องหนูเหรอ
ไม่เขาไม่รู้แต่คือยายผู้ชายก็คือนางโลกนางก็คือเกมไงนางก็เลยว่าอ๋อเนี่ยมันอยู่ห้องนี่เขาก็ถามว่าเลือกค่ะเธอต้องเลือก
ไงอ่ะ แต่เขารู้
ใช่ใช่ใช่
ก่อนอ๋อมันก็เลยเกะโอเค
หนูไม่ได้ให้เขาเยเลยนะตอนแบบเขาเป็นแฟนกันเลย
เหมือนเราไปอยู่เหมือนเป็นเพื่อนที่ดีประมาณนั้นแล้ว
ใช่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 
แต่ลึกๆเราก็
สุดท้าย
เราก็หวังแหละเราก็หวังแหละ
คือ ไอสัตว์
คราวนี้ผู้หญิงมาถึงบอกเธอต้องเลือก
ใช่เราต้อง
อ่า
เขาว่าไง
เลือก เลือกไม่ได้เขาไม่เลือกแต่เขาก็ไปง้อก่อนแต่สุดท้ายผู้หญิงเขาก็รับไม่ได้เพราะแบบเพราะนางเลือกไม่ได้อะใช่แบบว่าเราจะเชื่อมั่นได้ยังไงว่าแบบกลางวันก็ต้องเรียนกับนี่กลางคืนก็แบบ
มันระแวงไปแล้ว แล้วเราไม่ระแวงเหรอพอเรามาคบกับเขาจริงๆอะ
เออ
หนูมั่นใจว่าหนูเอาอยู่
หลังจากจบละตรงนั้นได้เขามาครอบครองแล้วแล้วมันไปเลิกตรงไหนอ่ะ
ดีมาชอบทำกิจกรรมจะไปทำกิจกรรมกับเพื่อนนางมาด่าเพื่อนนี่ว่าแบบทำแบบเนี้ยจะเป็นแบบกะหรี่เหมือนเพื่อนนะนี่ก็คือเลิกแมว
อ่าฮะ ยังไงนะ
เหมือนจะไปเข้าชมรมอันนึงด้วยกันสองคน
ชมรมคนหัวลุกเหรอ ชมรมอะไรอ่ะ
ชมรมอะไรทำไมถึงโดนว่าขนาดนั้นน่ะ
เออ
เป็นแบบรักบี้ค่ะผู้ชายเยอะ
อ๋อผู้ชายเยอะแล้วเราเสือกดันเป็นนักกีฬามาก่อนด้วยเราก็รู้สึกว่า
ใช่ใช่แล้วคือดิมก็เลยแบบแล้วมันยังไงอ่ะเออ
อยากเข้าชมรมที่มันนักกีฬาได้ออกกำลังกาย
ใช่
อยากไปเข้ากับเพื่อน
ใช่
ตัวแฟนเขาเลยบอกถ้าเธอเข้าอันนั้นอ่ะเธอเป็นกะหรี่เลยนะ
อ่าใช่แต่เป็นกะหรี่เหมือนเพื่อนเลยนะนี่คือด่านี่เป็นกะหรี่นี่ไม่ว่านะด่าเพื่อนเป็นกะหรี่ไม่ได้เลิกแมว
แล้วก็คนที่สี่คือคนล่าสุดเลยไหมคนที่
ใช่คนละสิ
อ่าคบนานไหมครับ
สี่
นานค่ะ4 ปี5 ปี
โอ
เกือบจะแต่งงานกัน
้คบ
ดิมเรียนปอโทต่อแล้วแบบน้องเขาแบบปีหนึ่งปีสองเนี้ยแบบเฟชชี
โอ้ โห่ห่างกันห่างกันอ่าฮะคนนี้มาจากชมรมรักบี้
ห่างห่างกันอยู่
เขาคิดเราแล้วเขามองเราไง
เออมันจะต้องมีสัญญาณ
เขาก็มองอย่างนี้
คือกำลังคิดภาพว่ามันจะมีคนแบบนี้จริงๆไหมวะแบบอยู่ในผับแล้วก็กินเหล้าแล้วมองหน้า
ไง เลิกงานอ่ะ
เย้
สัตว์
คือตอนแรกก่อนที่คบกันน้องเขาเพิ่งไปเลิกกับแฟนมาซึ่งเขาแบบร้องไห้เสียใจมากนี่ก็เลยถามเลยแบบว่าจะรอไหมถ้าจะรอเนี่ยนี่จะแบบแค่
อ่า จะได้ไม่ยุ่งอ่าอ่า
ไม่ยุ่งนี่เราแค่กรุบกริบกันพอนางว่าไม่รอแล้วก็คบมาแต่ระหว่างทางคือเขาก็แบบเหมือนเราจะมีเซนส์ว่าระหว่างที่เขาดูไอจีเขาก็จะเลื่อนเลื่อนไปแล้วดูชื่อถ้าคนนี้มาดูแหละก็ปิดก็คือแบบรอเวลากลับบ้านไปเจอกันก็ไปเจอกันหนีนิดหน่อยจนพอเลิกกันจริงๆก็คือเขาเลิกกับดรีมไปประมาณแบบ3-4 เดือนแล้วก็หายกันไปเลยใช่ไหมคะหนูมารู้อีกทีคือเขามั่นแล้วอะกับแฟนเก่าของเขาคนนี้อะไรเงี้ยใช่
คือแปลว่าในระหว่างที่เขาคบเราคือเขาง้อกันอยู่ตลอดเป็นไปได้ไหม
ไม่รู้ว่างอไหมเหมือนกันแต่ว่าก็เขาคือคงที่ใช่กันจริงๆจริงว่าคนสุดท้ายที่มันหนักมากสำหรับนี่คือดรีมไปช่วยเขาทำการบ้านอะไรเงี้ยเนาะหลังจากทำงานเสร็จก็คือเหนื่อยมากสักพักแล้วนี่ไม่ไหวแบบช่วยเรียนไม่ไหวแล้ว
ครับ
อืม
อยากพักแต่ มันส่งกำหนดไม่ทัน final แล้วนี่ก็เลยบอกเออเหนื่อยขอพักได้ไหมนางก็เลยเดินไปกดตังมานางก็ไปหยิบตังมา 3,000 แล้วนางก็ปาใส่หน้าที่ร้านอาหารเลยนี่ก็เลยหน้าแบบหน้าชาเลยมันถึงที่แบบโอเคแบบ
ทุกคน
I ยอม you มาเยอะมากแบบช่วยเหลือทุกอย่างไม่ว่าจะเรียนเรื่องเงินเรื่องอะไรทั้งหมด
เงิน ให้เงินให้ผู้ชายยืมเงิน300,000
ก็นั่นไงเขาก็ไปกด 3,000 กลับมาคืนไง เอาไปก่อนนะ อันนี้คือดอกเบี้ย
เหมือนอย่างที่เขาบอกเขารู้สึกว่ามันเป็นเวรกรรมหมายถึงว่าแต่พี่นี้ไม่อยากให้คิดอย่างนี้นะคือแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันเป็นเพราะหนูเจอคนที่มันไม่ดีแล้วก็ไม่ได้เข้ากับเราอะ
หนูแค่คิดว่าเขาแบบเขาไม่ได้รักหนูเต็ม 100% น่ะสิ่งที่ดิมต้องการมันแค่เนี้ยมันน้อยมากดิมไม่ต้องมายุ่งกันไม่ต้องอะไรก็ได้อะไรก็ได้แบบ
จริง
you จะไปตีกะหรี่ you จะทำอะไร you ก็ทำเลยแค่บอกกันพออะไรเงี้ยแต่แบบอย่างน้อยๆก็คือ
ให้เกียรติกันบ้าง
ให้เกียรติกันหน่อยแบบอยากให้แบบความซื่อสัตย์ของเรามันเป็นช่องว่างในการที่เธอจะไปทำอะไรก็ได้
แล้วที่หนูบอกว่าเกือบจะข้ามไปถึงขั้นแต่งงานอะคือมีคุยกันแล้วเหรอ
ใช่ใช่
คนล่าสุดหรือคนที่ 3
ใช่คนล่าสุดค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
คุณพ่อเขาก็แบบเดินมาบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวขอให้แบบบวชก่อนหนูแล้วค่อยแบบค่อยมั่นค่อยแต่งงาน
หมายถึงให้หนูบวชก่อนเงี้ยเหรอ
ใช่ให้โกนหัวอะไรเงี้ยตอนนั้นผมสั้นพอดี
โอ้ไม่ฟังเขาสิกลัวไม่เครียดแปลว่าทั้งสองบ้านเจอกันแล้วถูกไหมแต่สุดท้ายมันดันเกิดเรื่องนี้ขึ้น
มันเป็น sense ของหนูเองรู้สึกว่าแบบถ้าเราตัดสินใจย้ายไปแบบตรงนู้นอ่ะเราจะอยู่กับคนนี้ได้จริงไหมเขาจะเป็นพ่อที่ดีของลูกได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันรู้แล้วว่าเขาไม่ได้รักอะไรเงี้ยซึ่งพอมันเลิกกันไปจริงๆมันก็ผลมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเขารักคนนู้นมาตลอดอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อคือเขาคุยเขารอกันมาตลอด
แต่ก็ไม่เป็นไรก็ยินดีกับเขาด้วยเขาแบบ
ตอนนี้เขาก็แต่งงาน
ใช่ใช่ใช่
ใช่
กันไปแล้ว
ใช่ใช่
เขาแบบ
เขาก็เจอ
เหมือน
มีลูกแล้วมีลูกแล้ว
คนที่ใช่แล้ว
ก็เหมือนที่น้องบอกแหละว่าเขาน่าจะเจอคนที่เขาใช่เป็นคู่กันแล้ว
ใช่ ที่สุด
อ่ะ
สเปคอยากรู้สเปคจัง
ก็ถ้าเป็นแบบภายนอกขอแบบสูงกว่าดรีม
ครับ หนู
174ใช่ไหมประมาณ 180 ได้ไหม
เท่าก็ได้เท่ากันก็ได้
175 ขึ้นไป
ได้
เพราะว่าเผื่อเขาใส่ส้นสูงด้วย
เขาบอกเขาชอบสไตล์ก๊อตจิ
อ๋อเข้มหมอ
ก็จีเธอเที่ยวไทยอะเหรอก็จีเธอเที่ยวไทยอะเหรอ อ๋อทางนั้น
อยากให้เธอลองรักอัมพลถูกไหมชอบแบบนั้น
เออ
ได้ชอบเข้มๆ
เข้มยิ้มเท่ๆมีเสน่ห์
ใช่ค่ะ
ยิ้มน่ารักน่ารัก เออก็แม่งเท่จริงนะเฮียแม่งน่ารักนะอย่างแรกเลยขอหุ่นดีไว้ก่อน
ใช่
ขอแค่สูงเป็นหลักไม่ต้องหุ่นดีก็ได้คือจะอ้วนก็ได้
อ่า
chubby ก็ได้ได้หมดขอแต่ไม่เอาแบบ
ฮะ ก็หมีหมีตัว
ผิว
มีหมีก็ได้ค่ะ
ใหญ่ๆ
ผิว
ผิวเข้มก็ได้ผิวขาวก็ได้ไม่ติด
ผิวเข้ม ไม่ติดโอเค
แต่ไม่เอาตี๋
ไม่ชอบสายแบบเอเชีย
ไม่ชอบแต่ก็ถ้านิสัยก็ขอแบบขอคนเข้าใจว่าเราเป็นคนมีเพื่อนผู้ชายเยอะแบบ
อ๋อไม่ขี้หึง
ไม่ขี้หึง
เวลาเราเมาแล้วเราทรงไหน
ชอบต่อยกับคนอื่นใช่ใช่ดิชอบตีกับคนอื่นชอบหาเรื่อง
ฮะ ออกห้าวทรงห้าว
ใช่ท้องห้าวคือแบบถ้าแฟนตัวใหญ่มันจะดีเพราะว่าแบบเวลาเขาดิมจะไปซัดเขาเขาจะได้อุ้มไว้อะก็โตะข้างๆไงนี่ว่าต่อยได้หมด
เราจะไปต่อยใครอ่ะ
เป็นสายหาเรื่อง
ชอบใช่ชอบหาเรื่องชอบแบบขี้ชอด
แบบพูดอะไรแบบ ผิดหูหน่อย
ใช่
เออ
อ๋อเมาแล้วก็แบบ
ใช่
บงปิวเหรอ
เดิน
เฮียอะไร สัตว์ทำไมหรอ
แบบ
ชอบอ่ะเหมือนตุ๊กตาหมีเตะ
ทำไมหรอ
เอาอีกทีดิอีกทีขออีกที
ทำไมหรอ
เอาเลย
โซดา
เอาเลย
โซดา
ใช่
แย่งโซดากูเหรอ
ใช่ค่ะ
สัตว์
อ๋อมันก็เลยเป็นทรงที่แบบต้องการคนที่แบบประคองเราได้
แต่คือดิมจะไม่เมาหลุดบ่อยนะแต่คือถ้ามันหลุดมันหลุดเลยมัน
หลุดเลยเหรอ ต้องใจเย็นไหม
ใจเย็นก็ดีค่ะ
ถ้าเราดูเป็นคนใจร้อนนะถ้าสมมติว่าพูดว่าเราไปต่อยกับตีกับเขาได้เนี่ย
ก็ใจร้อนแต่ว่าแบบอดทนเก่ง
อาชีพนี้ไม่ติดเลยฟรีแลนซ์
ได้หมดเลยไม่ติดอะไรก็ได้อะไรก็ได้
หรือจะเป็นพนักงานประจำ
โอ้ยง่าย
ง่าย
ได้เลยไม่ติด
ขอแค่สูงมา
ๆขอแค่สูงแล้วก็ไม่งี่เง่าไม่ขี้หึง
ไม่งี่เง่าไม่ขี้หึง
พ เราอยู่กับเพื่อนผู้ชายเยอะ
เอาละ
แดกเหล้ากับเราได้
ได้
อ่า
ก็จะดี
ก็ต้องไม่เจ้าชู้ด้วยล่ะ
ถูกไหม
ขอเข้าใจดรีมคนง่ายมากคืออยากได้อะไรบอกพูด
เออ
ให้อิสระ
ให้อิสระเนี่ย
นี่สเปคง่ายมากเลยนะ
เออ
ทุกคนต้องแบบมีพื้นที่ของตัวเอง
เขาต้องเปย์ไหม
เปย์ก็ดีค่ะแต่ว่าไม่เปย์ก็ได้เพราะหนูก็เป็นสายเปย์เหมือนกัน
ข้อดีข้อเสีย
ถ้าดีเป็นคน
ลุยลุย
ใช่อะเป็น
ข้อดีเขาเป็นคนเหมือนที่
คนลุยๆ
ลุยลุยนะ
นี้บอกเขาเป็นคนห้าวนะ
ง่าย
ห้าวลุยลุย
เขาดูเป็นคนห้าว
ๆกินง่ายอยู่ง่ายค่ะไม่ต้อง
คือถ้าคนเป็นแฟนไม่ต้องมา take care เยอะเหมือนทรงดูแลตัวเองได้
เออ
ใช่ดูแลตัวเองได้แต่ว่าแบบชอบ
อืม
skinship อะไรเงี้ยนิดหน่อย
อ๋อเป็นคนมุ้งมิ้งเหรอ
เป็นคนถ้าอยู่กับแฟนก็จะแบบ
เขาบอกเขาเป็นคนขี้อ้อน
เราเป็นคนขี้
หรอ
ชอบกอดชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ้อน ชอบใช่ค่ะ
เพราะเขาให้อิสระแฟนด้วยข้อดีเขาบอกว่าแฟนจะไปเที่ยวผู้หญิงจะอะไรไปเลยแต่
ใช่
ไป
ขอให้แบบ
พี่นี่ถามจริงไปได้จริงๆเหรอ
ไปได้จริงๆก็บอกคือบอก
ต้องบอกเหรอ
บอกหรือไม่บอกดีกว่า
คือบอก
เออ
ของดิมได้ทั้งสองอย่างบอกก็ดีอาจจะแบบเคืองเคืองนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่ลากมาเป็นอารมณ์เนี่ยแต่ถ้าไม่บอกแล้วจับได้เองอะเนี่ยเป็นเรื่องเพราะว่ามันนี่คือแบบเจตนาโกหกไง
อ่าฮะ มันนี่คือแบบหนูเป็นคนจังหวัดอะไรหนูเป็นคนกรุงเทพจริงปะเนี่ย
คนเมืองเพชร
มันนี่มันนี่มันนี่
อยู่กับเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยคือแบบว่าแค่ขอไม่โกหกกันพอบอกกัน
เออ
อ่า
ตรงๆดีกว่า
แล้วก็ถ้าไม่ได้เอาเป็นตัวเป็นตนมันเราก็โอเคผู้หญิงใช่ไหมเรา
ใช่ดีว่าแบบไปกินได้แต่อย่ากลืนพอแต่อย่ากลืนพอแบบ นิดๆหน่อย
อ๋อกินได้แต่อย่ากลืนบ้วนเลย
อืม
อันนั้นพี่ว่าน่าจะพูดกับหนูนะไม่น่าจะพูดกับเขา
บ้วน
อมได้แต่อย่าถ้าไม่คืนก็บ้วนออกมา
เออ
ข้อดีมีอะไรสวยไงเขาเป็นคนสวยหุ่นดี
เออสวย หุ่นดีใช่
หุ่นดีหุ่นดีหุ่นดี
แล้วก็ทรงนางงามเขาดูแลตัวเองอยู่แล้วแล้วเป็นนักกีฬาออกกำลังกายอยู่แล้ว
เซ็กซ์เป็นไงบ้างคะ
ๆดีค่ะ
ดี
10 คะแนน
ให้8แล้วกัน
โอเค
เอาอย่างนี้
สะกิดแล้วมาเลยป่ะ
ได้ไม่ต้องสะกิดเดี๋ยวตอนเช้าไปขออุ่งอุ่งเองก็ได้ไปขออุ่งอุ่งเองก็ได้
อุ๋งอุ๋งแต่ไม่อุ๋งที่คางอุ๋งที่ค่ะ
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
ดีป่ะโอเคป่ะ
โอ้ตื่นมาเจออุ๋งอยู่ใครจะไม่ดีลืมตามสลืมซืบให้ป่ะให้ป่ะ
นวดได้ด้วยอะแบบตอนเช้าเช้าอะไรเงี้ยเราแบบเรียน
อุ้ยนวดได้ด้วย
sport massage แล้วก็นวดก่อนได้แล้วแบบไม่จริงๆก็ไม่ต้องไปซื้อก็ได้ตรงนี้ก็นวดให้ได้
นวดแผนซ้อนแผนเป็นไหมลูก
ทำยังไง ไม่ใช่นวดแผนซ้อนแผนมันต้องอย่างนี้เว้ยทรงนี้อยู่ตรงกลางแล้วถูไปก่อนไล่
ไม่อันนั้นมันแค่จังหวะเฉียว
อ๋อเฉียว
อันนั้นมันยังไม่เรียกประกัน
อ่า
ถ้าประกันมาแล้ว หมุนกระดาษนี้เลย
แล้วมึงถามว่าป้าทำอะไรอ่ะ
ถาม
ป้าบอกว่าอะไร
พิเศษลูกพิเศษลูก
แล้วมึงตอบป้าไปว่า
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เพราะตอนต่อป้าหมุนกันไปแล้ว ขอโทษที
คราวนี้อยากรู้ข้อเสียบ้าง
ขี้ฉอดค่ะขี้พูดไปเรื่อยอะอยู่กับเพื่อนนี่พูดแบบเหี้ยเลยอะใช่แบบตอแหลแบบยับเลยถ้าไม่ชอบคนหยาบคายนี่ไม่ได้ห้ามคุย
น้ำไหลไฟดับ พูดไปเรื่อย
อ๋อเป็นทรงแบบไปเรื่อยเลย
กับดิ
ก็จะมีเพื่อนแบบแก๊งๆแบบแซ่บๆหน่อย
ใช่ใช่ค่ะอาจจะแบบดูแลตัวเองได้เยอะเลยไม่ค่อย
เยอะเกินเหรอ
อ๋อ
ได้พึ่งอะไรเงี้ย
คือดูเป็นคนแข็งแกร่งก็เลยแบบบางทีก็จะดูกระด้าง
ผู้ชายบางคนอาจจะคิดว่าอยู่ได้แหละก็เลยกลายเป็นว่าลดความใส่ใจลง
เออใช่ใช่ ลง
เก็บเงินเก่งไหมคะหนู
เก็บเงินเก่งหาเงินเก่งค่ะ
ข้อเสียอาจจะแบบบางคนแบบกินเหล้าแล้วมันสุดแล้วบางผู้ชายบางคนเขาไม่ชอบไง
เออถ้าเป็นสายปาร์ตี้คือไม่กินได้ไหม
อืม
ไม่กินได้บางวันนี้ก็ไม่อยากกินนะบางนี้ก็ไปนั่งเฉยๆจอยๆกับเพื่อน
จอยๆกับเพื่อน
ถ้ามีแฟนก็ต้องผ่านเพื่อนก่อนไหม
ก็ต้อง
ใช่ถ้าแฟนเข้ากับเพื่อนไม่ได้ หมดสิทธิ์เลย
เราเป็นทรงเซ็กซี่ปะ
เซ็กซี่ชอบโปมากห้ามสั่งไม่ให้แต่งตัว
กูชอบตรงนี้แหละชอบโป๊มาก
ชอบโปมากร้อน
ดูเสื้อข้างในวันนี้หน่อยดีกว่า
หรอไหนเออมันเป็นยังไงนะ
โอ้ยมันแบบสุดโปเลย
เออ
ไหน
เออขอดูหน่อยเธอเป็น
มาหน่อย มันเซ็กซี่ขยี้สตริง
แล้วมีรอยสักตรงนี้เป็นดอกไม้
ไหนไม่ต้อง
อยากไม่ได้ให้ไม่ให้ดูอยากดูดอกไม้ต้องจีบก่อนค่ะ ใส่งี้แต่แรกคือจบ
นี่คือหนูแต่งตัวอย่างนี้เที่ยวเลยปะ
ประมาณนี้ค่ะแต่ว่าถ้าวันธรรมดาก็เสื้อยืด
ดูไม่โป๊
ใช่
ด้วยความเป็นนางแบบด้วยมั้ง
ใช่
attitude ใช่ attitude มันไม่ได้ดู
attitude แขนเขินขายาวมันก็เลยแบบดูโอเคแบบ
เออ
หน้าอกมันเลยดู
มันผิวเขาสวยมากเลยนะผิวสีน้ำผึ้ง
โอ้โชว์แต่แรกก็จบแล้วเนี่ย
นะ
เออเนี่ยได้ไปแล้วเนี่ย
เออ
<laughs>
ตามไปเจอที่ไหน
เออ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 
กินเหล้าที่ไหนคะ
ช่วงนี้ไปอารีค่ะไปซันเลอะไรเงี้ยทองหล่อมีไปบ้างข้าวสาร
บิกบาร์
บิ๊กบาร์
หนูพักอยู่แถวไหนคะ
อยู่รัชโยธินค่ะเมเจอร์ใกล้ๆใช่ใกล้ๆ
อ๋อก็อารีมันก็ใกล้ๆ เปิดวาร์ปมาไหม
เออไอจี
IG
ชื่ออันใดลูก
โป๊ปะโป๊สุดเลยเหรอ
Dream Watery ค่ะ DREAMWATERY
แล้วก็มีเล่นอย่างอื่นไหมคะ Facebook Twitter TikTok
มี Facebook ค่ะก็เป็น ชนาการสุขสถิตค่ะ TikTok ไม่ค่อยได้เล่น
TikTok ไม่ค่อยได้เล่นไม่ได้สายเต้น
โอเค ทักไปได้ direct ไปได้
ใช่ได้ค่ะ
อย่าคุกคาม
จีบเขาหน่อยเถอะ
อยากคุยกับใครสักคน
ของดีนะ
อุ้ย
แล้ว อยากแบบ
อยาก move on
อ๋อ
อยาก move on แล้ว
เนาะอยาก move on แต่เดี๋ยวก็มีดีๆเข้ามาคราวนี้คนจะได้รู้แล้วว่าหนูโสดเพราะว่า
หมด อ๋อตอนนี้โอ้โหใช่เพราะว่าดูในรูปอาจจะคิดว่าไม่โสดนะเพราะว่ามันมีค่วามเหมือนแบบคนอื่นถ่ายรูปให้ด้วยในบางรูปเดี๋ยวถาโถมแน่นอนแล้วหูแซบขนาดนี้
ใช่ป่ะ ใช เต็มที่ จริง
หนูเอ้ย DM ถล่ม
ชอบคำนึงนี้เขาบอกตอนนี้เขาอยากคุยกับใครสักคนแล้วอะเนาะ
เออ ลองโทรไปพวกจิตแพทย์ที่เขา
ไม่ใช่
แบบ
หมายถึงว่าคนที่จะเข้ามา
สายตรงปรึกษาปัญหา
จีบ
กลัวเขาไม่มีคนคุยด้วยไง
เอาบอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อยจีบหนูหน่อยหน่อยไม่เป็น
อ่ะ
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นค่ะ
โอ้โห